vivo X80 จ่อมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 9000 การชาร์จที่เร็วถึง 80 วัตต์ หน้าจอ LTPO AMOLED Refresh Rate 120Hz และกล้อง 50 ล้านพิกเซล ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ realme V25 เปิดตัวแน่นอนในเดือนนี้หลังจากที่ผู้บริหารคอนเฟิร์มเองนะครับ คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 6-series รุ่นใหม่ พร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซลครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนาจากตระกูล vivo ครับในรหัสโมเดล PD2186X ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลทดสอบประสิทธิภาพชื่อดังอย่าง AnTuTu พร้อมกันนี้ยังมีการเปิดเผยถึงสเปคบางส่วนเป็นที่เรียบร้อยด้วย สำหรับสมาร์ทโฟนชื่อดังในรุ่นนี้เป็นของ vivo ครับน่าจะเป็น vivo X80 โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity 9000 จากค่าย MediaTek ซึ่งจะทำงานควบคู่กับ RAM หน่วยความจำ 12 กิก และ ROM หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง 512 กิก พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 12 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มาครับ โดย vivo X80 สามารถทำคะแนนประมวลผลไปได้ที่ 172,221 คะแนน ซึ่งเรียกได้ว่าคะแนนสูงมากเลยทีเดียวครับ ในส่วนของสเปคด้านอื่นๆนั้น ตามรายงานระบุเพิ่มเติมว่าเจ้าตัว vivo X80 Series จะชูจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เป็น LTPO AMOLED Refresh Rate 120Hz สามารถปรับค่า Refresh Rate ได้อย่างละเอียด พร้อมกับมีระบบการชาร์จที่เร็วถึง 80 วัตต์ จุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพก็มีด้วยเช่นเดียวกัน โดยกล้องหลัง 4 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล แต่อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้เพิ่มเติม เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
国潮绝不只是中国元素。
ต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เรามารู้จักกับโทรศัพท์มือถือเวอร์ชันใหม่จากค่าย realme เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ทาง CEO ของ realme ในประเทศจีนได้โพสต์ผ่านทางบัญชีส่วนตัวบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ยืนยันว่าเขาจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของค่าย realme เขาในชื่อว่า realme V25 ในช่วงภายในเดือนนี้ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจาก realme V15 ที่มีการเปิดตัวไปในปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกัน และในตอนนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวมามากมายนัก มีแค่รหัสของสมาร์ทโฟน realme IMX 3475 ที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานในประเทศจีนหรือ TENAA ของประเทศจีน เมื่อไม่กี่เดือนก่อน น่าจะเป็นตัว realme V25 อย่างแน่นอน หากการสันนิษฐานในข้างต้นถูกต้อง realme V25 จะมีน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 195 กรัม มีหน้าจอเป็น IPS ขนาด 6.6 นิ้ว มีการติดตั้งกล้องหน้าเอาไว้ ความละเอียด Full HD Plus ชิปเซ็ตน่าจะเป็น Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz ซึ่งเดากันว่าจะเป็น Snapdragon 6 Series ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของ RAM ก็จะแบ่งเป็นหลายระดับด้วยเช่นเดียวกัน มีทั้ง RAM 6 8 และ 12 ส่วน ROM หน่วยความจำในตัวเครื่องก็จะแบ่งเป็น 2 รุ่นคือ 128 และ 256 พร้อมด้วยระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย realme UI 3.0 แบตเตอรี่ที่ให้มาคือ 4,880 มิลลิแอมป์และอาจจะรองรับการเชื่อมต่อการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ สำหรับชุดกล้องของ realme V25 ตัวนี้จะมีกล้องหน้า 1 ตัว 16 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล เสริมด้วยกล้องความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอีก 2 ตัว และนี่ก็คือโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ และเตรียมจะวางขายในประเทศจีนครับ ต่อไปเป็นช่วงร้านค้าของเราใน Shopee ครับ สวัสดีครับ และนี่คือร้านของเรานะครับใน Shopee ชื่อว่าพรประสิทธิ์ซุปเปอร์ค้าส่ง สามารถค้นหาเป็นภาษาอังกฤษคำว่าพรประสิทธิ์ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าท้ายคลิปเนี่ยผมจะมี QR code นะครับ สามารถที่จะสแกนแล้วก็เข้าไปดูร้านของเราก็สามารถทำได้นะครับ ภายในร้านของเรามีสินค้าวางขายมากมายนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมนะของกินนะครับ ของใช้ผ้าอ้อมก็มีนะครับ สบู่ต่างๆ มีค่อนข้างครบเลยนะครับ อันนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับที่ ยอดนิยมนะครับก็คือตัวแหนมครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีแหนม 2 ตัว โดยแหนมตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 45 บาทได้ถึง 10 แท่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยยอดขายถึง 1,800 กว่าชิ้นเลยนะครับ และอีกสินค้าหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจก็คือตัวขนมเปี๊ยะไก่หยองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ ลงไม่กี่อย่างเองเนาะ ลงไม่กี่วันก็สามารถที่จะทำยอดขายได้เยอะแล้วนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ และที่แนะนำก็คือกล่องสุ่มครับ วันนี้มีสินค้ากล่องสุ่มที่เป็นของกินด้วยนะครับ ใครไม่อยากรู้ว่า คนไหนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งออเดอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเป็นขนมเป็นของกินต่างๆเนี่ยกลับไปให้นะครับในราคาเพียงแค่ 199 บาทนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และสำหรับใครนะครับที่อยากได้ของเล่นไปฝากน้องๆนะครับที่ บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งออเดอร์ได้เรามีกล่องสุ่มของเล่นนะครับ หลายรายการเลยทีเดียว นี่กล่องสุ่มของเล่นของเรานะครับ มีของเล่นที่แบบมูลค่าเยอะกว่าที่สุ่มอีกนะ กล่องสุ่มเรามูลค่า 199 นะครับ แต่ของเล่นเนี่ยเรียกได้ว่า มูลค่าเยอะกว่าแน่นอนนะครับ สามารถที่จะสุ่มออเดอร์กล่องสุ่มของเล่นได้แล้วนะครับ เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ มีสินค้าในกลุ่มของแลคตาซอยน้ำปลาร้าต่างๆนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกัน ผงซักฟอกข้าวสารนะครับ มีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนนะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง Shopee ได้ด้วยนะครับ และเหมือนเขามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ 149 บาทเนี่ยเขาก็จะมีฟรีค่าจัดส่งด้วยสำหรับใครนะครับที่ รับคูปองจากทาง Shopee มาแล้วนะครับ และนี่เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติเนี่ยของซอสแม็กกี้ 100 มิลลิลิตรนะครับ ปกติอยู่ที่ 18 บาท ลดเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้ากล่องสุ่มอีกอันหนึ่งก็คือสินค้าในกลุ่มของ IT นะครับ เราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้หูฟังไร้สายนะครับ อุปกรณ์ IT ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีเหมือนกันลำโพงนะครับ มีครบถ้วนเลย สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ และ Shopee ของเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้แล้วในวันนี้นะครับ สินค้าจะทยอยอัพไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีกว่า 60 รายการแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้แล้ว มีทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย หรือใครที่หาร้านไม่เจอนะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย